โอเคสวัสดีครับผมไอซินอยู่ครับ <coughs> วันนี้นะครับผมมาให้อีกแล้วที่เก่าประจำการนะครับ วันนี้ผมมาให้อ่าหนึ่งคำคมเล็กๆน้อยๆนะครับ คุณจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณคิด ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้ มันก็ใช่ทั้งสองสิ่งแล้วนะครับ โอเค สิ่งที่คุณคิด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำได้ หรือว่าทำไม่ได้ มันก็ใช่ทั้งสองสิ่ง หมายความว่ายังไง หมายความว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ คุณจะทำได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็จะทำไม่ได้จริงๆ ผมก็เคยเป็นนะครับ ตอนแรกผมเป็นประธานนักเรียนใช่ไหม ผม ผมเชื่อเลยว่าผมสามารถพูดต่อหน้าคนเกือบ สามพัน คนได้ และผมก็ทำได้จริงๆ ไปดูรูปได้นะครับ ในในอันนั้นของผม คุณสามารถเข้าไปดูได้ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณจะทำได้ จริงๆ คุณสั่งจิตเลย เหมือนมี เหมือนมีจักรวาลบางอย่างนะครับ อยู่ภายในตัวคุณ ถ้าคุณสั่งอะไรมัน มันก็เป็นจริงนะครับ คุณลองดูนะครับ คุณต้องคิดว่าคุณทำได้ ประโยคนึงครับที่ผมอยากให้นะครับ ก็คือ you can do it นะครับ I can do it สามารถทำได้ ไม่ว่าคุณคิดอะไร คุณก็ทำได้ ฝันอะไร คุณก็ทำได้ โอเคครับ ผมครับ